เห็นไหม ลงไปอีกสิลึกๆดิ
อ่าสวัสดีครับมาครับส่องหากินวันเฮามือนี้สิพากันมาหยังปะ
งมหอยทรายครับ
งมหอยทรายครับผมมือนี้มาหากินอยู่แม่น้ำสงครามครับแม่น้ำบ้านเฮา
เด้อ เออ
ได้ได้แต่ปันเดือนนี้ครับเพิ่งลงมานี่ อ่าโว้ยเห็นบ่เนาะ เลยครับขึ้นมา นี่ครับ เออ หอยทรายครับผมเดี๋ยวเอาไปก้อยผมครับทีมงานลงไปละ มื้อนี้เฮาสิมางมหอยทรายครับผมแล้วก็ ลากด่างลากอันนี้มันหมูลงลากแง่งเนาะ นี่ครับลากแง่งปัจจุบัน นี่ครับเดี๋ยวเพิ่นกำลังเตรียมสู้ครับ
อ่าฮะกล้วย
ไปเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ด เออถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นปลาห้ากล้วย ไปครับเดี๋ยวอันนี้เพิ่นเตรียมของนะครับไปเดี๋ยวนี้ทางพุ่นงมกันแล้วครับ มาเล่นน้ำมื้อนี้ <coughs> มาเล่นน้ำไก่ซ้ำนะ <laughs> ไป เดี๋ยวลองเบิ่งครับเดี๋ยวผมไปงมก่อน
โอ้ หมดข้างเนาะ
มาครับวันนี้งมหอยครับ ครับจะมีหอย หลายหอยครับผมนี่หอยแถวบ้านผมกับหอย
บ้างบุลุง
หอยกาบ
โอ้โหนี่แล้ว
ใช่ได้ป่ะลุง
ได้แล้วหัว
นี่ครับนี่หอยทราย ตัวใหญ่อยู่นะครับ
ไม่ลากกับแม่สู้หัน
เนี่ย
มาครับวันนี้อันนี้ที่ตั้งตั้งไว้ซะแล้วเอาลูกแห่ลาก
เอาขึ้น
ซ้อนลงไปครับผม
ยังไหมต้องอีกโอ้
เอายก
เอายก
เอายกเอาลง
ฮึบ ยกตึงๆไหมตึงๆไหม
เอาเด้งนี่บ่
นี่ปะมีตัวปะ
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมากัน นี่ปลาบ่ ดึงขึ้นมา
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่นี่ครับนี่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 
บูนี่นี่เฮ้ยบูด้วยบูด้วย
เฮ้ยมีปลาโว้ยโน่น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 เอามาพี่เอา
อุ้ย ได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ย
ได้เยอะได้เยอะ
เอ้ยได้อยู่ครับผม
วิธีคือง่ายๆแล้วครับนี่ครับปลาหักกล้วยเอา
ตาย
นี่แหละ
ต้องเอาเรือมานำผู้หนึ่งอ่ะดึงเรือมานำครับ
ดึงเรือมาด้วย นี่ครับได้ปลาบูน้อยตัวนึงปลาบูไปซะลุง เอาปลาบูไปครับอ่า ไปแล้ว
ต้องพี่เยอะอยู่ไหม
นี่ครับ
ใส่เหือบุ
เดี๋ยวลงมา
เรือเลย นั่น
โอ้ย
นี่ครับ <laughs> เลขตัวอ่าประมาณหกเจ็ดตัวครับ
ข้างหน้าต่อ
ไปนี่ครับ ปลา
เดี๋ยวปลาบูไปไหนล่ะ
ปลาบูปล่อยแล้ว
ปล่อยทำไม
ปลากล้วยไปครับเดี๋ยวลองลุ้นวันที่สองต่อ มาครับต่อวันที่สองนี่ <laughs> อันนี้จับจับอยู่ทางฝั่งเนาะ
จัดไป หอยครับหอย
เอา
ตัวนี้หอยเน่า
มีตัวตายน้ำ ไปนี่ครับผม เดี๋ยวยกลูกนี่ครับที่เป็นลูกโซ่จริงๆครับผมนี่นี่ลูกโซ่ประมาณนี้ครับกวดลงไปเลยทางพุ่นกระซีไปตั้ง
ห้องดีๆนะ
ตั้งแง่งท่า
ให้มันเป็นห้อง
ไปไป
โอ้ยบังไม่ไหวเลยดิสองอัน
บอสองอันวะ บางลันบางลัน
อะไรมั้ง นี่ลงมา เอายก
เอาดึงยกอีกแล้วครับปึ๊บ เออมีบ่ มีบ่มีบ่
ต่อขึ้นมา
ตามขึ้นมา
นี่บ่
มีตัวบ่รอบนี้
เก่า
โอ้ยนี่ครับนี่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  นี่ครับปลารากกล้วยปลาจะหลอดบ้านเราครับนี่
กล้วยมันแซ่บหรือเปล่า
เออเดี๋ยวเอามา
มึงต้องอ้อมแล้วแหละ
เดี๋ยว
ทางนี้ก็ตายเลย
ตายดิ
โอ้ยตาย
เดี๋ยวมึงกลับน้ำอยู่ดิ นี่ครับ สองบาทได้วังสิบสิบกว่าตัวครับ นี่ครับผม ปลาหักกล้วย ไปพอแล้วพอแล้วพอแล้วนี่อันนี้ทางปลา
ที่จะไปดู
นี่ครับ
ปลาเนี่ยนะ
เอากระบังอยู่ไหนล่ะ
มันคือปลาอะไร
กูบ้าคุณเห็นปะ นี่อยู่เนาะ
มีบ่มีบ่ อ่ามีครับผมอันนี้กระบังเก่าด้วยครับอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวปลาหัน โอ้ย
ปลายัง
ปลากามันปลานะ
เอาที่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 นี่ครับได้กระบัง อึ๊บนี่ได้แล้ว
ตัวคือบอกมาสิ
ฮะ
ตรงไหน
นี่ปลาบูกับปู
ตัวนี้คือลูกอะไรกัน
ไปเลยตัวเล็ก
มันไม่ตาย
ไปเลย ไปปลาบู
ตาย
ไป
เจ้าแม่เอื้อย
ไปครับต่ออีกบาท มามา ลุ้นกันเบิ่ง ดอกนี้ดอกสุดท้าย ไปทุกเอ้ย อ่านวะ อ่านบ่อ่านบ่ฮะ มีบ่ เอาเห็นแล้วหนึ่งตัว โอ้ยนี่รถครับพี่น้องเอ้ย ตามตามตามครับตามครับ นี่ครับ ปลาหักกล้วย บ้านเขากับห้องปัจจัดหลอด เออครับผลงานได้หลายเติมแล้วนะครับ ได้ปลาเนี่ยครับ
อย่าตายอย่าตาย
นี่ปลาหมู
อย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไป
ปลาหลาก
พี่ครับใส่พี่ครับปลาครับ
ปลาหลาก ใส่สวยใส่ใส่สวยๆอยู่ตรงพี่พี่พี่เบิ่งนี่ครับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้องเลย อุ้ยอุ้ยนี่ครับโอ้ยโดดโดดโดดโอเคโอเคไป โอเคครับ เห็นไหม ไปไปอ่า ไปดูไปไหม เห็นไหม โอ้
เออผู้รักษาเรือนี่ว่าหอยไม่เอาแล้วกูว่า
เอาแล้วไปกันครับเดี๋ยวจบเลยเดี๋ยวเขา ไปสรุปกันอยู่ทั้งฝั่งครับไปวันนี้เอาสิปิ้งปลาหลาดกินครับเข้าครับวันนี้ ไม่ได้เอาของอย่างมาเลยครับมื้อนี้ก็ได้เอาแต่ข้าวเหนียวครับแจ่วปลาแดกครับตามสไตล์บ้านเรา
ไม่ใช่ละฟังไฟ
อ่าครับบันนี้ผลงาน
ก็บอกมาอยากกิน
เอาน้ำอยู่ไหนข้างบนปะ
เอ้ ย นี่ครับ
ผู้ใดหิวข้าวคุณไปกินปั้นกินแล้วเนี่ย
ผลงานครับผลงาน อู้ ปลาหลาดใหญ่ครับตัวนี้
อุ้ยบอกยังสิมา
ไปบานนี้ปิ้งครับบานนี้มักขี้หอยครับผม เนี่ยมักขี้หอย
ป้า
มีหอยทรายกับหอย
หนูตัวฆาตกรฆ่าตาป๋าแล้ว
กับกี้
ใครวะ
นะครับอู้เบิ่งปลานี่ครับ
ฆาตกร
ปลาจะหลอดปลาจะหลอด
นี่ใส่ถังเนี่ย
แต่ติ๊กหน้าเขาไม่สองอันมาแม่นบอก
งานหนึ่งอยู่ข้างใน
เออ
เอ้ย แต่สุดๆ
ข้าเจ้าก็หลอกไปเมื่อเมืองล่างนั่นอยู่เลย
เมาแล้วอะไรเนาะ
มันว่ากันยุดย่างสิไปนั่งมาจ้ะ
มันไผ่
รอให้มันแห่นะลูกจ๋า
เดี๋ยวครับผมผลงานได้ยกขึ้นยกขึ้นดูลุง ประมาณจักโลเจ้าวะ
เนี่ยเดี๋ยวจะโง่สองลูกดอก
ฮะประมาณสองโลเนาะ อ่าอันนี้หอยก็ได้ตะกร้านึงครับผมหอยก็ได้
เกือบเจ้ายี่สายตา
เกือบค่อยอยู่ที่เห็นบ่อยู่เงินเลย
มาบันนี้ครับป้าบันนี้เฮ็ดปิ้งครับผมบันนี้ปิ้งกินข้าวกันครับบันนี้ เอ้ยกินข้าวป่าน้ำกันครับบันนี้
เอา เอามา
มาครับผมบันนี้ ปิ้งปลาจะรอด <laughs> บ่ได้เอาของมาครับผมก็ปลาหลาด มีสันใดเฮ็ดสำนั้นอ่ะ กินข้าวปลาน้ำกันมื้อนี้ ไปครับในท่าปลาซุก มามาครับบานนี้เราเอ้ยกินข้าวน้ำกัน
โอ้
ปิ้งปลาหลาด
ไปเลี้ยงไปเลี้ยง
แจ่วปลาแดก
ไปเลี้ยงเลี้ยงอย่างวะ
โอ้ย นี่นะครับเอาสำนี้ก่อน
มีแต่เลี้ยงท้องแหละ
บรรยากาศขนาดครับ เอาจำคำใหญ่ๆด้วยป๋า
อ่านเฮีย เมื่อลูกชายมากินน้ำไหนฮะ
ไปเลยครับ
ยอด
พักกันดูน้ำครับ
มาครับผม โอ้ยกินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลย ปิ้งปลาหลาดไงครับ
อืมครับ
เนื้อปลานี่นะเนี่ย
เข้ากันจะตาย
ปิ้งปลาจะหลอด
ไปโดนหนาว
ปลากล้วย
อืม
อืม
สุดยอดครับ
นี่มันพริก
อย่ามาถ่ายแล้วคนคือโจรนะ
โอ้โหแบบ
อ่า
ผม
จำจับได้
ผมจะกินกับปลาร้าเลย
หน้าคือโจรนี่มาถ่ายอะไรเนี้ย
อืม อ๋อ อืม
อ๋อ
เลือก
กินทั้งตัวเลย
อืม หมดแล้ว เดี๋ยวไม่แหลกแล้ว
อืม อืม
มีปลาที่มันงามทำแบบเขา
อืม เอาไม่หมดหรอ
สุดยอดครับถึงเข้าไปแล้วเหมือนกันครับพี่น้องเอ้ย ครับจำมาแดก
อย่าคำน้อยหลาย
ว้าวทำไมวะ
พักกระโดดงามขนาดนั้น
เนื้อปลาดาวครับ
อืมเวลากุ้งห่า
เนื้อดีขนาดปะ
เนี่ย
สุดยอด
เอาเนาะปลา
อืมยอด
อืม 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 สุดยอด เกลือก็ไม่ได้มาครับ อืมโอ้ หอมเลย อืม มึงเนื้อมาครับเล็บดำเลยเด้อครับ ตามมันเถอะ
อย่าไปสมัครใส่กันเบิ่งเจ้าของซะก่อน
เออคือกัน
อืม
หมู
อืมอืม หอนอย่างหอนครับ
เอ้าใส่มันเหี้ยไปใส่วะ หืม ใส่ปลาร้าเหี้ยไปใส่วะ
ทำยังไงวะครับ
เลือก เปล่า เดี๋ยวกันนะ กินกับปลาดุกอยู่
ปลากระทิงครับ
ไงปลาร้าตับ ยายจัน
สุดยอด
เอาไปกิน
เอาละครับผมอืมนั่งกันมาแล้ว อ่ะคลิปนี้ก็ สำนี้แล้วครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว เซียนเซียนหน่อยเขา เพิ่นสิพาไปเอาเท่าครับบัดนี้เดี๋ยวตอนแรกกินลาบเท่ากันครับไปเดี๋ยวไว้คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ สำนี้แล้วครับผมบุญยังหลาย เออสำนี้ละ